คนได้ให้
ไปอยู่อั่นแค่ปีสองปี
สวัสดีครับผมครับ พ่อกันนะครับวันนี้ทีม
สุดยอด
ไปอยู่แค่ปีสองปีนี่อย่าคิดว่าจะเอาของเขาได้ง่าย
งานเสี่ยงสอเราทงครับ มากลับครับมาบ้าน
แม่น
ๆเออ
ตั้งอำเภอครับ
เขาต้องมีหยังก่อนใจนำมีใจมีความดีนำมีความอดทนนำมีวินัยนำเนาะทุกอย่างเนาะไอ้เนาะ
อยู่ในขอนแก่นก็เลยมาหาเมีย หาพี่หาน้องครับมื้อนี้ บ่ได้รอทงครับ หากินรอบ้านมื้อนี้
คนดีเฮาสู้เฮาก็ได้ดีเห็นบ่ทำดีได้ดีเห็นบ่
ครับลุงหนูพาลุยครับ
คือว่าเขาทำดีได้ดี
ลุงหนูพาลุยหวัดดีนะครับหวัดดีนะลุงหนูพาลุยครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีไหม
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้
สวัสดีไหม
พี่ใหญ่ใจสปอร์ตครับพี่ใหญ่แล้วก็มากัน
มาแล้ว มาคือกันครับ
ครับ
ตำเนี่ยค่ะ
ปีใหม่ปีใหม่
ไปตามไปไปตามกูไปมา
บัดบัดดี แฟนเพจนะครับผม
สวัสดีครับผม
เออเออ
ครับผมสวัสดีครับ
กูจะเปล่ากูบอกตาไข่ไม่
เออ
เจ๊เลยอ่ะ
ก็
ตาไข่งาม
วันนี้ก็เป็นเมื่อสารวันดีนะครับเนาะ
สองคนสองคนเป็น
อืม
เมื่อสารวันดีครับ ร่วมพี่ร่วมน้องครับ ปีใหม่
กำลังหาแบบคะแนนอยู่
ก็ยังบ่หมดครับเหลืออีกปีใหม่ไทย
คนไร
ท่านไหนมาอยู่
สงกรานต์ครับไม่อีกทีหนึ่งครับผม
เบิ่งตัวอย่าง
อยู่กรุงเทพท่านมา
ลุงเนี่ยแหมถ้าเขาบอกอีหยังเฮ็ด
นะครับ
เขาคนตลอดลูกเนี่ยเอากระเบิ่งคือกันเบิ่งซุมื้อ
ถ้าโดดหางหนูเออเออมาคือไหวอยู่ข่อยเบิ่งซุมื้อ
นะก็ มื้อนี้
อืม
ลูกเนี่ยพะลุยอ่ะข่อยเบิ่งทั้งไปตกปลาทั้งไปซีดเบ็ดทั้งไปใส่กับหางที่เด็ดเด้อ
พักกำมันเผาออกไป
ไปไป เดี๋ยวเนี้ยป่า
เราไปเฮ็ดแล้ว
จะมากิน
เราญาติป่าเราหมดเนาะเราจะไปเฮ็ดอิหยังดีเลย
บอกว่า มันหลายคือยังไง
นั่นมาอาน้อย
ไม่ไปเฮ็ดแย่เด้อ
เจ้าย้ายเงี้ยดีเด้ป่าเจ้าหมดเด้ข่อยบอกให้เด้อ
เอามาเอามาเผากินเนาะเออ
จักหน่อยก็สิลงทงกับเขาครับพี่น้อง
หลายก็รอดเนี่ย
ยายจะกินบ่หมด
การว่าหลายก็รอด
ไปหาเบิ่งป่าอยู่สาครับผม
อืมแต่พาไปลงทง
ตาม
มันใหญ่ไปบุ
วิถีอีสานบ้านนอกเนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งเออ
เนาะ
นะครับ
เห็นแต่คน
ไปเบิ่งเอามากินเอาเอาอบเกลือ
นะ
มีหน่อยกินหน่อยมีไงกินไง
ได้ได้ยินอาน้อยแล้วว่าอายุมันมาหลายคนโพดย่านป่ากูหมดเพิ่นว่า
<laughs>
เอากินด้วยพี่น้องไหมว่าแป้งเลยเออ
เป็นไงครับ
มีแป้งว่ามีแป้ง
พี่นางผมแสบบ่เนาะ
แต่ แต่เจ้ามีให้กินพี่ใหญ่บอก
มาแล้วจ้าแซ่บอยู่
อ่าแสบครับแสบแสบ
อยากจะรู้ไม่ให้กินอยากให้ร่ำรวยโอ้สาธุ
จะได้แสบๆนะครับมาบ้านเฮา ครับอยู่อำเภอ
อยากให้พี่น้องก็พี่ใหญ่อยากให้น้องกิน
กระนวนครับจังหวัดขอนแก่
ขอให้
นพี่น้อง
ข่อยมีต่อขอให้อ้ายมีต่อขอให้น้องมีต่อกินนักกันเด้อมีความสุขแม่นแม่น
นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยๆครับ ปีใหม่เด้อคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น
ดี
งวดที่จะมานี่ให้ถูกลอตเตอรี่ครับผม
แม่นแต่บ่มีครับพี่น้อง มีบ่แพง
เอาสวัสดีครับ
ตอนนี้มันนั่ง